สวัสดีครับ วังใหญ่ฟาร์มนะครับ สวัสดีเช้านี้นะครับวันนี้นะครับเรากลับมาเบิ่ง การ ปักดำข้าวนะครับการปลูกข้าวนะครับอันนี้เป็น ปลูกข้าว แบบ เฮ็ดนาแห้งนะครับ ปลูกข้าวแบบเฮ็ดนาแห้งนะครับ อันนี้ดำ กอละต้นหนึ่งนะครับใส่ข้าวต้นเดียวนะครับในการดำนะครับนี่อายุได้1อาทิตย์นะครับ1อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ข้าวก็เขียวสวยดีงามดีนะครับ อันนี้ใส่ การรดน้ำนะครับรดน้ำตั้งแต่ ไม่ได้รดน้ำนะครับก็คือเปิดน้ำใส่แต่ตอนปักดำนะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันแห้งเลยนะครับ ปล่อยให้น้ำมันแห้งน้ำมันแห้งแล้วก็ ต่อไปก็ปล่อยต่อไปครับให้มันนั่น แตกกอนะครับ ครับเราก็ถามมาเบิ่งนะครับว่ามันสิแตกกอ หน่อยหลายซ้ำใดนะครับ ครับ นี่ครับ พื้นที่ในการเพาะปลูกนี่ก็ประมาณ1งานนะครับ แล้วเรามาเบิ่งผลผลิตกันนะครับว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับ เบิ่งว่ามันจะแตกกอดีบ่นะครับ ครับ ตามต้นเดียวนะครับ ครับ นะครับ นี่ก็ผ่านไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับ ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับ งามอยู่ครับ ก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ อันนี้เป็นเห็ดอินทรีย์นะครับ ครับ งามอยู่ครับงามอยู่ ถือว่า กะผ่านอยู่นะครับ แต่ว่าถ้ารอเบิ่งนะครับในการแตกกอต่อไปนะครับว่ามันจะแตกกอเป็นจังใดนะครับ ต้นเดียวนะครับนี่ครับ นะครับกอละต้นเลยครับ นะครับอันนี้ได้ อายุได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ ครับครับ อันนี้ปลูกในบริเวณสวนนะครับ ปลูกในบริเวณสวน นะครับ ครับ เราก็ต้องใส่น้ำเลยนะครับปล่อยน้ำปล่อยมันแห้งเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งการแตกกอของมันนะครับ 1 อาทิตย์ผ่านไป ก็ถือว่า ต้นก็ใส่ได้อยู่นะครับ ความสวยนะครับ อาทิตย์นี้นะครับนี่ นะครับ อันนี้เฮ็ดนาแห้งนะครับเฮ็ดนาแห้ง นะครับ เฮ็ดนาแห้งเฮ็ดนาอินทรีย์นะครับ นี่ครับ แต่ว่าปัญหา ของนาแห้งอินทรีย์ก็คือปลวกนะครับ มันเป็นที่สวนครับ นะครับเห็นปลวกไหมครับ นี่ครับ ปลวกมันเฮ็ด ขึ้นมาอ้นขึ้นมานะครับเนี่ยนะครับ ปลวกนะครับ นะครับ แต่ว่ากะ ช่วงนี้มันก็น่าจะ ยอดมันเป็นใหม่ๆนะครับน่าจะโดนเพลี้ยไฟนะครับนี่ครับ เห็นบ่ครับใครเห็นบ่ นี่ครับน่าจะเป็นเพลี้ยไฟนะครับ แต่ว่าก็พยายามนะครับฉีดนะครับ ฉีด เอา น้ำส้มควันไม้นะครับ น้ำส้มควันไม้ผสม นะครับ ฉีดตอนเที่ยงๆนะครับ กับพวกน้ำมักนะครับน้ำมัก พวก ยาเส้นนะครับน้ำมักพวกยาเส้นผสม พริกแกงนะครับ ผสมน้ำส้มสายชูนะครับ ผสมผงพะโล้น้ำนะครับ ปลาบลูมันจะขึ้นมาได้ไว้ซ้ำใดนะครับเบิ่งครับยอดมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปัญหาของการเฮ็ดอินทรีย์มันก็จังซี่แหละครับ นี่ครับ อาจจะโดนเพลี้ยไฟเล่นงานนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ นะครับ ครับเดี๋ยวจะไปเข้ามาติดตามความคืบหน้าต่อไปในอาทิตย์ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งทุกอาทิตย์นะครับว่า มันจะแตกกอดีบ่นะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ